มาตอบคอมเมนต์นี้นะครับขอเว็บไซต์ซื้อฟอนต์หรือฟอนต์ฟรีหน่อยครับอ่าในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเว็บโหลดฟอนต์ฟรีๆนะครับไปดูกันเลยครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆแบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยครับมาที่เว็บแรกครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยคุ้นเคยกันดีครับกับเว็บ เอฟ ศูนย์ เอ็น ที นะครับชื่อเว็บพิมพ์ตามนี้เลยครับ เอฟ ศูนย์ เอ็น ที นะหลายๆคนเนี่ยรู้จักเว็บนี้กันดีครับเว็บนี้นะครับก็จะมีทั้งฟอนต์ฟรีและก็ฟอนต์เสียเงินครับเพื่อนๆทำการเลื่อนดูได้เลยนะอ่าหลายๆฟอนต์เนี่ยก็จะเป็นฟอนต์ฟรีนะหรือหลายๆฟอนต์เนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขของแต่ละฟอนต์นะครับอย่างเช่นเราลองเข้ามาดูสักหนึ่งฟอนต์ครับอย่างเช่นฟอนต์นี้นะลองเข้ามาดูวิธีการดูเนี่ยก็คือให้เพื่อนทำการเลื่อนลงด้านล่างนะเขาก็จะมีพวกเงื่อนไขต่างๆเนี่ยบอกว่าเป็นยังไงอะไรยังไงสามารถใช้ได้แบบไหนครับหรือสามารถโหลดไปฟรีๆไปลองใช้ดูก่อนถ้าเกิดจะใช้เชิงพาณิชย์อะไรเงี้ยอาจจะมีการบริจาคให้เว็บเขาหรืออะไรอย่างงี้นะเพื่อนๆลองอ่านดูเงื่อนไขนะแต่หลายๆตัวเนี่ยก็มีฟรีหลายๆตัวเนี่ยก็มีเสียเงินนะครับสำหรับเว็บนี้นะมาที่เว็บที่สองครับให้เพื่อนไปที่ Google นะแล้วให้เพื่อนพิมพ์คำว่า Google Font แบบนี้นะแล้วกดค้นหาได้เลยนะกดที่คำว่า Google Font กดไปเลยในเว็บ Google Font นี้เนี่ยจะมีฟอนต์เยอะแยะมากมายมหาศาลมากๆครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นฟอนต์พวกภาษาอังกฤษภาษาต่างประเทศต่างๆนะแต่ฟอนต์ไทยก็มีนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการแค่ฟอนต์ไทยอย่างเดียวเนี่ยให้เพื่อนมาเลือกตรงนี้ครับ language ตรงนี้นะกดไปเลยแล้วให้เพื่อนเลื่อนหาคำว่าไทยกดไปเลยนะณปัจจุบันตอนนี้ครับฟอนต์ไทยเนี่ยผมคิดว่ามีเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้เลยนะสำหรับฟอนต์ของ Google ในเว็บนี้นะหลายๆตัวเนี่ยเป็นฟอนต์ที่ค่อนข้างฮิตมากๆนะเนี่ยครับอย่างคณิตอย่างพร้อมเนี่ยก็ฮิตมากๆครับอย่างสารบัญเนี่ยอย่างมะลิเนี่ยอย่างมิตรอย่างเงี้ยศรีราชาใบจามจุรีไอติมเป็นฟอนต์ฮิตๆทั้งหลายเลยนะครับสามารถใช้ได้ฟรีๆเลยนะเพื่อนๆก็ทำการกดเข้าไปเลยนะแล้วก็ทำการดาวน์โหลดเนี่ยครับดาวน์โหลดด้านบนอย่างเงี้ยดาวน์โหลดได้เลยนะ